สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวม เป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะลูกค้าจ๋าราคา แปดพัน บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ สิบหก บาทนะคะ
ยี่สิบหกบาทค่ะ
อ๋อยี่สิบหก บาทนะคะลูกค้าจะประมาณการ ยี่สิบหก บาทนะคะ ยี่สิบห้า ก็ได้ ยี่สิบหก ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายผู้หญิงนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋ากับหมวดนี้นะคะ แนะนำได้เลยใครที่ตามหางานแฟชั่นผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะ อยู่ในนี้แขนสั้นมีมาแขนกุดมีมาแขนยาวมีมานะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขาเราประมาณการที่ ยี่สิบหก บาทต่อตัวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเพียงประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนกุดสายเดียวของคอมีมาหมดเลย
ค่ะ
แต่ยังคงเป็นเนื้ออ่าผ้าฝ้ายนะคะลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคัตตอนนั่นเองนะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
แปดพัน บาทเท่านั้นได้เลยทันทีเงินรวมเรื่องไซส์เราก็รวมนะคะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะลูกค้าจ๋าค้ามามีมาหมดเลย ยิ่งเป็นเนื้อผ้าทรายแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากแต่แนะนำให้พ่อค้าแม่ค้าที่รับไปเอาไปซักเอาไปรีดนะคะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงเช้ากันด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพจของบัคเราด้วยนะคะ หมวดนี้เป็นงานเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายค่ะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าแฟชั่นคละแบบอยู่ในนี้ เรื่องแบรนด์ยี่ห้อของเขาก็มีคละมานะคะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อมีคละเขามาให้อยู่ในนี้เลยสุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ ห้ามพลาดกับงานตัวนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจเจอเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะอาจมีบ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็เกรด A เกรด B ของลูกค้าแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันอุ้ยตัวนี้สวยค่ะแต่แนะนำให้พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านถ้าเป็นเนื้อผ้าสไตล์แบบนี้ให้เอาไปซักเอาไปรีดนะเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนั่นเองลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะราคา
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
แปดพัน บาทได้เลยทันทีงานรวมในหนึ่งกระสอบค่ะได้ทั้งงานญี่ปุ่นและงานอเมริกาในหนึ่งกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำที่น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลนะคะแบรนด์เราก็รวมไซส์เราก็รวมเรื่องแฟชั่นเราก็รวมนะคะลูกค้าจากค้ามาหมดสารพัดแขนกันมาเลยทีเดียวแขนสั้นแขนกุดสายเดียวคล้องคอเสื้อคงเสื้อครอบนะคะแขนสั้นแขนยาวนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยนะลูกค้าจ๋าราคาก็คุ้มนะลูกค้าจ๋าแต่อยากได้ส่วนที่เพิ่มเติมกว่านี้แนะนำนะคะลูกค้าจ๋าซื้อสามกระสอบนะคะเพื่อจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าซื้อครบ สองหมื่น นะคะได้เป็นส่วนลดได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคเรานะคะลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกแล้วนะคะลูกค้าจ๋าในแต่ละเดือนเราจะมีโปรโมชั่นให้นะคะสินค้าลดราคาพิเศษสุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคนะคะอย่าลืมใช้สิทธิ์กันเลยทีเดียวนะคะในแต่ละเดือนเราจะมีโปรโมชั่นจัดขึ้นให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกของบัคเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะคุ้มๆสวยๆกันอุ้ยตัวนี้น่ารักค่ะ เป็นเหมือน crop แล้วก็เป็นแขนยาวนะคะลูกค้าจากสไตล์แบบนี้ก็มีมาต้นทุน
ค่ะ
ยี่สิบหก บาทค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวสามารถเอาไป up ทำราคาได้
ได้ค่ะ
นะคะขายเจ็ดสิบ ขาย แปดสิบ หรือบางตัวสวยๆขายตัวละร้อยอย่างได้
ได้ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะว่าจะเป็นสไตล์แบบไหนยังไงนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสี่สิบห้าโลราคา แปดพัน บาทนะคะลูกค้าจ๋าตามอาต้นทุนต่อตัวเราประมาณการอยู่ที่ยี่สิบหกบาทนะคะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ
อะไรนะคะ จีว่า อันลิ้นมันพันกันนั่นแหมมันบ่ได้รีวิวโดนนั่นแหม
ลิ้นมันลิ้นมันไม่สมานฉันท์กัน
แมนค่ะ
อ่ะ ตัวนี้เป็นของ Forever twenty-one นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ถือว่าหลากหลายกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋าซาร่ามี Forever twenty-one ก็มานะลูกค้าจ๋ารู้ว่าจะเป็นแบรนด์ทั่วๆไปแบรนด์ Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋าก็มีมานะคะเรื่องแบรนด์ก็หลากหลายนะลูกค้าจ๋าเรื่องแฟชั่นก็จะเต็มต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าก็ถือว่าคุ้มนะคุณภาพก็เกรดเออุ้ยตัวนี้สวยค่ะดำดีค่ะดำสวยค่ะตัวนี้เป็นของ
สวย ค่ะ
Uniqlo นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งนะคะแบรนด์ของเขามีคละมาให้เลยลูกค้าจ๋าที่เจอไปก็จะเป็น Forever นะคะลูกค้าจ๋าเป็น Gap นะคะเป็น Uniqlo เป็น Onavi Zara นะคะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าแบรนด์ยี่ห้อมีคละมาให้หมดเลยลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้นะคะกระสอบนี้ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะต้นทุนของเขาเราประมาณการที่ยี่สิบหกบาทต่อตัวซึ่งลูกค้าสามารถนำไปทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นเสื้อโครงเสื้อครอบก็มีมา
ค่ะ
อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดค่ะลูกค้าจ๋าช่วงเช้าของเรานะมีสองรายการนะฝากติดตามช่วงบ่ายอีกรอบค่ะลูกค้าจ๋าสองรายการนะลูกค้าจ๋าช่วงตั้งแต่
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงสามสิบนาฬิกาเป็นต้นไป
จ้ะ
นะลูกค้าจ๋าอ่ะรอฝากติดตามด้วยนะลูกค้าจ๋าช่วงเช้าของเรานะลูกค้าจ๋าตอนนี้ ซี เอฟ รายการนี้ไปก่อนค่ะเป็นหมวดเสื้อแฟชั่นแฟชั่นจริงๆจ้า
ค่ะ
แฟชั่นจริงๆค่ะมีเป็นทั้งโครงทั้ง crop นะลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนยาวนะลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยนะแฟชั่นจริงๆแต่ไซส์ส่วนมากที่เราเจอเยอะๆส่วนมากประมาณ M นะ
ใช่แล
ลูกค้าจ๋าไซ้ส์ประมาณไซส์
ว
S ไซส์ M นะลูกค้าจ๋านานๆทีอาจจะมี
ค่ะ
L บ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่เรื่องไซส์ก็แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบแต่สำหรับกระสอบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ประมาณไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีมีคล้ามานะคะลูกค้าจ๋ามีมาให้ทุกโทนสีเลยนะคะ บางตัวเป็นสีพื้นค่ะ บางตัวเป็นลวดลายค่ะ บางตัวเป็นลูกมงลูกไม้ มีคละมาให้อยู่ในนี้หมดเลย แขนสั้นแขนกุดแขนยาวแขนตุ๊กตาจ๋าลูกค้าจ๋าแฟชั่นอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ยี่สิบหก บาทเท่านั้นนะคะ ต้นทุนประมาณการ ยี่สิบหก บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะ ยี่สิบหก บาทเท่านั้นนะคะจำนวนชิ้นก็จะเยอะๆนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรายังไม่รื้อไปไหนมาไหนกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องจำนวนชิ้นก็จะหลากหลายกันนิดนึง เรื่องโทนสีก็ค่ะนะคะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้น่ารักค่ะ ลูกค้าก็เป็นแฟชั่นแบบนี้ เป็นแฟชั่นแบบถักๆด้านบนนะคะ หรือว่าจะเป็นลายตั้งลายนอน
ค่ะ
ลายเลี้ยวมีมาหมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าค้ามาหมดเลยนะคะป้าดูค่ะหลากหลายจริง
อันนี้ยังไม่ได้รื้อแบบว่า
ดูค่ะ ยังไม่ด้านล่างลงเราไม่ไปเลยนะ
ค่ะ
เรารื้อแค่ด้านบนไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะคะ อุ้ยตัวนี้สีสวยค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ออกงานได้เลยค่ะ สีเหลือง เป็นลายดอกลายจุดนะคะ ลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งนะคะ ชอบกระสอบนี้ลูกค้าสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สะดวกเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก่อนก็ได้นะคะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ลูกค้าจ๋าพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงจ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะขออนุญาตพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะสีแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะก็มีมานะลูกค้าจะหรือว่าจะเป็นลวดลาย อุ้ยน่ารักค่ะ อุ้ยตัวนี้ไซส์ แอล เบาบางมาก ลูกค้าจะเป็นเนื้อผ้าที่เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา
ค่ะ
นะคะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะลูกค้าจ๋าแต่ต้องรีดนะ เน้นย้ำบ่อยมากค่ะว่ารีดค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าไม่รีดนะลูกค้าจะขายยากนิดนึงนะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะต้องรีด ถ้ารีดขึ้นมาจะสวยเลย
ใช่แล้ว
ผ้าจะใหม่จะเงานะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับเนื้อผ้าฝ้ายของเรานะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ารีดให้เห็นทรงนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่หุ่นใส่ไม้แขวนนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าอยู่ในนี้ผ้าเขาอัดกระสอบมาจะยับนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋า
นิดนึงเหรอคะ
นิดนึงค่ะ
<laughs> อีกรอบ
เขาอัดกระสอบมาผ้าจะยับนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋า
มา นิดอีกสักครั้งค่ะ <laughs> อีกนิดนึงไม่คือผ้าจะยับนิดนึง
อีกนิดนึง ใช่แล้ว
ค่ะว่านิดนึงนี่ไม่ไม่ไม่น่าจะใช่ค่ะนางค่ะพี่ว่าจะนิดนึงนะผ้าจะยับยับเลยนะคะลูกค้าจ๋าจะค่อนข้างยับกันเลยทีเดียวสำหรับรหัสนี้นะคะ
ค่ะ
โอ้สวย
สวยจริงค่ะ
แฟชั่นเลยเราไม่รู้จะหยิบตัวไหนให้ลูกค้าดู
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าอันนี้ด้านล่างเรายังไม่ไปเลยนะ สะบัดจนจะถึงด้านล่างแล้วนะลูกค้าจ๋าณตอนนี้อู้ตัวนี้น่ารักค่ะ เป็นแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นอะไรนะเป็น
เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ
ยุ่มๆนะคะ เป็นยุ่มๆนะคะ
เป็นยุ่มยุ่ม
เป็นยุ่มๆก็มีมานะคะ หรือว่าจะเป็นครอปสไตล์แบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าเปิดไหล่สไตล์แบบนี้ก็มีมานะคะอันนี้ประมาณการลูกค้าจ๋าอันนี้ประมาณกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไง เดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตทวนรายการค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายผู้หญิง เป็นงานรวมนะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบ ได้ทั้งงานญี่ปุ่นและงานเมกานะคะรถ ไอ ที นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา แปดพัน บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้น ยี่สิบหก บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะมี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก สอง ช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะ แล้วก็ช่องทาง TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ